เพิ่มความมั่นใจให้กับสาวอวบแม่ครัวหัวร้อน มื้อนี้เขามีโค้ชออมนะคะ มาเพิ่มความมั่นใจให้กับสาวอวบมื้อนี้ก็อ่ะไปแม่ครัวร้อนบอกต่อ
อ่ะถึงบทฉันแล้วบอก
เออ
โค้ชออมนะคะ เพิ่นเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะทางด้านการแต่งโตวค่ะพี่น้องเบิ้งขนาดแบบก็ยังดูดีเลยพวกเจ้ากันคอยไปใส่สวงไล่ทหารคือเล่าเด๋นี่ละค่ะบันที่นี่แม่ครัวหัวร้อนนะคะ กันเลยจะให้โค้ชออมนะคะจัดเต็มให้แม่ครัวหัวร้อนแน่ บางเทื่อคุณสลีลาของเฮามันก็บ่ได้เป็นใจในการใส่เสื้อผ้าเนาะจ้าพี่น้องจ๋าแม่ครัวหัวร้อนก็เลยไปค้นตู้เสื้อผ้ามาค่ะ ชุดใดที่เอามาใส่แล้วรู้สึกว่าบ่มีความมั่นใจ มือนี่ค้นออกมาให้โค้ชออมนะคะ เพิ่นมาแมทเสื้อผ้าให้เฮาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า
ใช่ก็คือด้วยความที่ชุดมีจำกัดแต่ว่าบางตัวก็คือยังไม่ได้แกะป้าย
โอเค
<laughs> ก็คือมีบางตัวยังไม่ได้แกะป้าย แล้วก็ชุดที่มาให้มีเท่านี้เนาะเดี๋ยวจะแมทเท่าที่มี เพราะว่าเห็นน้ำบอกว่ามีบางตัวที่ไม่มั่นใจ
ใช่
ใช่ป่ะ
มันอย่างเช่นอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนคิดว่าแบบโอ้ฉันซื้อมาใส่ฉันขึ้นจะแบบแอบแบลน่ารักแต่ด้วยความที่เขามีพุงโน่นนี่นั่นก็เลยโอเคลองแล้วก็เอาเก็บไว้ดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวจะลองเป็นลุคแบบว่าสาวชาแนลแบบอยู่ไร่ทิพย์ภักดี
สาวชาแนลจากเสื้อผ้าของถม
อันนี้ก็จะเลือกเป็นผ้าทวีตนี่ก็คือแบบแพงแต่ว่าอันนี้หลักร้อย
ใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยวเราจะ match ให้ดูแบบแพงหรูเลยแต่ในราคาหลักร้อย
ที่จริงอันนี้กับอันนี้มันคู่กันนะ
คู่กัน
มันมีคู่มาอยู่แล้วนะ
แต่ว่าถ้าเราอยากให้เห็นเอวหน่อยใช่ไหมข้างบนก็อาจจะเป็นแบบว่าแนบเนื้อ
น้ำเนื้อหมู
แนบเนื้อหน่อยแล้วก็เอานี้เข้าไปแต่ว่าถ้าใส่อันเนี้ยคู่กันมันก็จะดูแบบตันๆเป็นนิดนึง
แสดงว่าข่อยคือถือก้นอ้วนมันต้องมีอันนี้แหวกไว้ในจักหน่อย
ใช่ให้มันเห็นทรวดทรงองค์เอว
อ่ะไปใส่ค่ะลูก
ผิดค่ะผิด
อ่ะให้พี่น้องเบิ้งอ่ะเอามาเทียบโอเคอ่ะสูตรนี้เด้อที่พี่ออมเราจะแมทให้ข่อยเด้อ
ชาดานเป็นไงคะโค้ช
ก็สวยแต่ว่ารู้สึกว่าอยากให้เขามีส่วนเว้าตรงนี
ที่น้อยนิด
้ เพื่อให้ดูมีส่วนทรงเอวแค่นี้จริงๆก็ง่ายๆไม่ต้องเยอะก็สวยแล้วเพราะว่าจริงๆอันนี้มันมีลายเวลาเราเลือกง่ายๆเลยคือแมทท่อนบนเนี่ยสีจิ้มมาสีนึง
ให้มันมีสีหนึ่งอยู่ในทั้งไตนี่เป็นเสื้อ
จะสีขาวก็ได้เพราะนี่มีขาวกับดำใช่ไหมข้างบนจะเป็นขาว
จะเป็นขาวหรือเป็นดำก็ได้
และอันนี้จะทำให้ดูผอมลงนะต้องดึง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เพื่อให้เห็นข้อตรงนี้
มันจะมาคือขาหมูแต่นี่
ไม่สวยเพราะว่าความมั่นใจความสวยแท้จริงสมมติลองดูนะสองฝั่งฝั่งนี้จะดูสูงกว่าฝั่งนี้
ฉันต้องทำหน้าตาไหมอะ
เราชอบไหมคะชุดนี้
ชอบค่ะ
มันบจ้าสื่อมากบอกกาใส่ติ
ก็ถ้าสมมติเอาเปียออกแล้วก็ทำผมแบบ
ลองออกสิสวย
อุ้ยสวยมาก
mermaid
อยากสิอยู่กับผู้คนทั้งบก
ได้อีกแล้ว
น้ำสวยมาก เอาจริง
จริงเหรอ
เป็น mermaid
อยากสิอยู่
อ่า
แต่สิไปอยู่กับผู้ใดเนาะ
ขออีกชุดหนึ่งได้ปะ
ได้ค่ะวันนี้ใช้เบิ้งสุดนี่นะคะ
ค่ะ
อันนี้เห็นไหม ก็จริงๆอ่ะ สมมติว่าคนมีอวบๆใช่ไหม จะคิดว่าต้องปิดให้หมด
ใช่
ต้องแบบว่าปิดแล้วก็ใส่ตัวใหญ่ๆ คืออันนั้นมันยิ่งให้อ้วน แต่ถ้าเหมือนเราโชว์สักหน่อยนึง โชว์เนินตรงนี้
เราต้องมีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
ใช่ เพราะว่าอันเนี้ยพอโชว์ปุ๊บจะเห็นคอมันทำให้เราดูผอมลง ผ้าทวีตอันนี้กับกางเกงกับยีนอ่ะมันเข้ากันแล้วหมุน
ชอบไหมคะชุดนี้
ชอบค่ะ
ชุดนี้ดูเป็นตัวเองก่อน
นี่ค่ะ
จากชุดแบบนี้เนี่ย
คือหลายคนบอกว่าซื้อเป็นเซตเพราะว่าขี้เกียจคิด แต่จริงๆหนึ่งตัวสามารถ
ใช่ค่ะ
match ได้หลายชุด
นี
เดี๋ยวนะห่นึ่งสอง
ฟิ
เอ๊
ว
ดูเป็นสาวน่ารัก
จิตภักดีซันสกรีน สนับสนุนให้ผู้หญิงทุกคนมีความมั่นใจค่ะ ทุกเพศ ทุกวัย ทุกไซส์ค่ะพี่น้องค่ะ ความมั่นใจคือความสวยที่แท้จริง